สวัสดีพี่เอ๋แล้วรีบกลับมาทำความสะอาดร้านช่วยกันเลย ตอนนี้ก็กำลังเก็บร้านอยู่ค่ะกำลังถู แล้วก็ข้างหลังกำลังล้างจานเยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่บอลพาไปดูด้านหลัง
โอ้ พี่บอลกลางลมให้หน่อยดู ห่อนเว้ย
กลางเลยราคาตังค์ โอ้ยเนาะ ถ่ายรูป ไปลงเฟซ ที่เปิดบ่อนะ
คนจะได้มากินหลายๆ
คนป่วยครับคนป่วย <laughs> แม่บ้านคนใหม่
<laughs> เดี๋ยวร้านก็สวยแล้วค่ะ
มืด
แต่ว่า มัน แดดมันร้อนมากเลยอ่ะ วันนี้4 โมง อีก10 นาที4 โมงนาฬิกาน้อง คนมาไดร์กอล์ฟกันเยอะเลยค่ะ คิดว่าถ้าเราเปิดร้านก็คงน่าจะขายดีอยู่ นะ
ดูคนได้กอล์ฟเยอะนะครับ เยอะมากจนไม่มีคน
<laughs> เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ สู้